ได้สั่งมะนาวไปนะคะ เมื่อวันจันทร์นะคะ โลสามสิบสามบาทนะคะ แต่เรากดไม่ทันนะคะ เราก็ได้ได้สามโลนะคะ หนึ่งร้อย สามสิบเก้าบาทนะคะ เป็นมะนาวแป้นนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกได้ประมาณหกสิบกว่าลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะชั่งดูนะคะ นี่นะคะ ลูกข้างในของเขานะคะ ก็ลูกประมาณนี้นะคะ เขาบอกเป็นมะนาวแป้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับลูกกันนะคะ ตะกร้าเปล่านะคะสามสิบสี่กรัมนะคะ แล้วเรานับจากกล่องมาสามสิบลูกนะคะ ก็เป็น หนึ่งห้า โลครึ่งกับสิบกรัมนะคะ สองตะกร้านี้รวมกันก็คือ หกสิบหกลูกนะคะ น้ำหนักหักตะกร้าไปแล้วนะคะ ก็เหลือ สามกิโล หนึ่งสามกิโลหนึ่งสี่หนึ่งนะคะ ก็คือ สามกิโลกับหนึ่งขีดนะคะ ร้านนี้ซื้อได้ค่ะ เราสั่งสามกิโลก็ให้เกินมานะคะ ในราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าค่ะ ในแอปส้มนะคะ เขาบอกเป็นมะนาวแป้นนะคะ ร้านนี้เลยนะคะ ซื้อได้นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะสามกิโลนะคะมะนาวแป้นค่ะเราจะเอามะนาวที่เราซื้อมาตะกี้นะคะเอามา คั้นดูว่าจะได้น้ำเยอะแค่ไหนนะคะอันนี้เราเลือกลูกเหลืองๆมานะคะสี่ลูกนะคะมีลูกใหญ่ลูกเล็กนะคะ การผ่าครึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะคั้นให้ดูนะคะ น้ำก็เยอะอยู่นะคะห้าลูกนะคะเสียเสียดายอย่างเดียวนะคะ เม็ดเยอะไปหน่อยค่ะ อันนี้นะคะตะกร้าที่สองนะคะได้สามสิบหกลูกนะคะ น้ำหนักหนึ่งหกเจ็ดสามนะคะลบไปสามสิบสี่นะคะ เจ็ดสามลบสามสิบสี่นะคะตะกร้าน้ำหนักสามสิบก็เหลือหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกสามเก้านะคะก็ได้โลหกนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ลบ หนึ่ง ลบสามสี่นะคะหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ลบสามสี่ ลบ สามสี่ ก็เท่ากับหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์นะคะหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดหกนะคะ ก็รวมกันก็ประมาณสามกิโลนะคะถูกต้องค่ะ